เ้ทุกคนเราได้ยินอย่างนี้แปลกๆในนี้ทุกคนจะได้ตัดต่อนะเนี่ยทุกคนได้ยินไหมอะเฮ้ทุกคนอย่างนี้มันมาจากบุพเพเวนน่ะ ทุกคนช่วยด้วยมันมีเสียงแปลกๆเข้ามาในบ้านเราเฮ้ยชิบหาอาสไปร์เลนเฮดทุกคน,กคนได้ยินไหม This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the US government. Weapons of class four and lower have been authorized for use during the purge. All other weapons are restricted. Government officials of ranking ten have been granted immunity from the purge and shall not be harmed. Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for twelve continuous hours. ลอยดู i อ้ว่ e r ู้ a ต่อเนื่อง้าม o มันจะรอยได้ไหมอ่ะเฮ้ยตายแลี้วมต้องมาเก็บสะเบียงแล้วเพื่อนเฮ้ยบูเพเว่น แปลกไปอะทุกคนมันมีเสียงอะไรไม่รู้ด้วยอะเฮ้ยทุกคนจะทำยังไงดีเราต้องเก็บของแล้วเพื่อนเฮ้ยทุกคนมันมีเสียงแปลกเข้ามาในบูเพลเวนน่ะเพื่อนตัวจิว๋ว อืมโอ้โหน่าม <uta> ีอะไรโอ้ยคอเราต้องแบบใส่อะไรก่อนไหมอือบ้านเราหายไปทุกคน มันหายไปเลยล่องเลยอะ่ะเฮ้ยมาทำไมอ่ะเพื่นเธอต้องการอะไรโอเคฉันรู้เธอนะน้องงานอะไรอ่ะแต่ตอนนี้มันน่าก,กลัวมากเลยนะเพื่อนเพื่อนกล้าเหรอ เนี่ยตอนนี้เรากลัวมากเลยเนี่ยเราแแข้งเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ต้องดูนะคะว่าบูเพเวนมันมีอะไรแปลกๆเข้ามาแล้วนะคะถึงแม้นางจะไม่มีอะไรอัปเดตนะคะแต่นางมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยคะ่ะอะไรโล เราต้องไปเอาว่าเพื่อนมาอยู่แล้ว,ว่ทุกคนมันมีเสียงไปแปลกดังตื้อตื้อตื้อด่ะฆาตกรต่อเนื่องมาทุกคน ก็ได้ช่วยเราทีแล้วทำไมเพื่อนย่อส่วนไรได้อะ สกแกนี่ยญาทุกคนมันมีเสียงมาอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> อ่ะเนี่ยทุกคนเราต้องวิ่งหนีกับเพื่อนแล้วอยู่ดีๆมันก็มีอะไรเข้ามา จะตายกันใช่ป้าเพื่อนเพื่อนคงได้ยินโนที่พูดนะแย่ค่ะทุกคนที่มันเป็นอะไรไม่รู้ว่ะย่ามีเสียงคนกีดเนี่ยเราไม่น่าไปพูดใส่มันเลย Bending. ก่อนไปเวยพูดดูบ้านเลยจะเข้าบ้านเข้าบ้านเลยนี่มันมีอะไรแปลกมากทุกคนกลัวดยูด่ดีมันก็มีเสียงแปลกๆบุพเพเว่นมีปัญหาแล้วอะทุกคน พี่ทำไงะอะทุกคนช่วยเอิเลยไหน่อยดีแต่ไม่เป็นไรนั่งก่อนเราต้องสง,งบอัติใช่ไหมเพื่อน ขาเรียกสติครับสติอาวปงแรงแล้วกูแย่เพาราะแรงอะี่รู้เลยว่ามันมีอะไรแบบเปแล้วมันมีเสาตาั้มหัวด้วยที่ mình bắt tu, ừ. sằng coi nhện nhện, lấy, bạn, mình, mình, ơi lấy không lũ ô ô ô, bạn, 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 bạn,

ไปเพื่อนเมืองนี้ไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องไปเมืองบุกซิตี้อ,อย่านะบุกซิตี้มีด้วยหรอแมสซิตี้แมสซิตี้มีด้วยหรอวะอะไรอ่ะเมืองอะไรอ่ะเพื่อนบอกเราหน่อยโย ôi đi ngay càng nắm càng nắm ngay chưa đâu đi vinh nào hồi khứ nó hỏi เอาอีบ้านเลยออมมาซื้อไม่ได้วะอเคมาซื้อไม่ได้ก็ทางมันแต่ตอนนี้เราต้องมาอันนี้ก่อนแล้วพิกนิก นี่ฉันอน้ต่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะเพื่อนให้เกียรติเราหน่อยเออให้เกียรติจริงๆด้วยเออให้มันรถบ้านสลูนี่นะที่เขาว่ากันว่าระดับห้าดาว เราต้องอยู่ในเลเท่านั้น,นเพแ่้วเราจะนอนได้ไหมนอนได้สิแต่ตอนนี้เราต้องพักกันนะเพื่อนโอเคอันนี้พักเองพักเองโอเค ้องน้อยมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันสำรวจดีกว่าเอามีเตียงด้วยเหรอแคบๆเงินนอนด้วยกันเลยเอยนอนมาทั้งวันเลยน้องเพื่อนใช่ใช่แต่ว่าฉันไปเอาเสื้อเบรกพิงมาจากไหนก็ไม่รู้นะฉันจำได้ว่าฉันไปซื้อร้านขายเสื้อผ้าห้าพันน่ะมันเป็นเงินลุงตู่นะ มันลงตู่เหรอทำไรลูกน้อนเล่นเกมอยู่พี่อยู่ไหนอะแย่ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ไอตอมอ่ะไอตอมเหรออืม,อ,มอืยอยู่คนเดียวเหรออนยอยู่กับไอตอมแล้วก็แย่แอวอะ เอา้เอาเหยวอยู่ไหนแม่ขอคุยด้วยหน่อยดิเออเหยวอยู่ห้องสามตอนนี้หนูขอเ,เล่นเกมก่อนได้ไหมเออได้ได้แค่นี้แหละเออ,อกเกมเลยอเออเกมเลยอ่ะ ตองข้ายเพื่อนเราเขารอแล้วมั้งทุกคนเราไปเปียนชุกันดีกว่าบูเพลเวนมันก็จะเป็นหนังนะเนี่ยไอโฟนไอแพด ไม่ไปอืออ้าวขึ้นหลงังคาไม่ได้